Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn สวัสดีครับผมแน็กนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนฟังเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้และนึกภาพตามอย่างละเอียดเลยนะฮะ ในคาบวิชาปรัชญาคาบหนึ่ง ศาสตราจารย์ที่สอนวิชานั้นเดินมายืนหน้าห้อง พร้อมกับโหลแก้วใบหนึ่งวางไว้บนโต๊ะ ยังไม่ทันจะพูดอะไรสักคำเด็กนักเรียนทุกคนก็มองด้วยความสงสัยว่าศาสตราจารย์กำลังจะทำอะไร หลังจากนั้นศาสตราจารย์คนนี้เนี่ยเขาก็เอาก้อนหินนะฮะ ใส่ลงไปในขวดโหลจนเต็มเลย แล้วก็ถามนักเรียนว่า ขวดโหลนี้เต็มหรือยัง นักเรียนทุกคนตอบว่าเต็มแล้ว ศาสตราจารย์ยิ้ม และล้วงมือลงไปในกระเป๋า เขาหยิบก้อนกรวดมาเทเพิ่มลงไปในขวดโหลและเขย่าให้ก้อนกรวดพวกนั้นแทรกซึมลงไปตามช่องว่าง นักเรียนยิ้ม เพราะเหมือนรู้ว่าตัวเองตอบคำถามที่แล้วผิด ศาสตราจารย์เลยถามอีกรอบว่าแล้วทีนี้ล่ะมันเต็มหรือยัง นักเรียนเลยตอบอย่างมั่นใจว่าเต็มแล้ว เพราะก้อนกรวดได้เข้าไปแทรกพื้นที่ว่างเมื่อกี้จนหมด แต่ศาสตราจารย์ก็ยังยิ้ม เขาล้วงมือลงไปในกระเป๋าและหยิบกระปุกทรายขึ้นมา เขาเททรายลงไปในขวดโหลและทรายก็เข้าไปแทรกเติมระหว่างช่องว่างเล็กน้อยในขวดโหลนั้นนะจนแน่นสนิทเต็มละ ศาสตราจารย์ก็เลยถามอีกว่าแล้วทีนี้ล่ะ ขวดโหลนี่เต็มหรือยัง นักเรียนทุกคนตอบว่าเต็มแล้ว คราวนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาแย้งได้เพราะว่ามันดูเต็มแล้วจริงๆออกจะแน่นเลยด้วยซ้ำ แต่ศาสตราจารย์ก็หยิบเบียร์ออกมาขวดหนึ่งฮะ และเทลงไปในขวดโหล ทุกคนยิ้มและหัวเราะ นี่เราตอบผิดทุกคำถามเลยฮะ <laughs> คุณจับประเด็นอะไรได้จากเรื่องนี้บ้างฮะ อันที่จริงแล้วเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเลยด้วยซ้ำฮะ ศาสตราจารย์บอกนักเรียนว่าผมอยากให้ทุกคนมองขวดโหลเนี่ยเหมือนกับชีวิตของคุณ ก้อนหินก้อนใหญ่ที่ใส่ลงไปทีแรกเนี่ยมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณ การงาน ความรับผิดชอบ ประสบการณ์ต่างๆ สุขภาพ ครอบครัว คนรัก สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตเราฮะ และก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากที่สุด ต่อไปคือก้อนกรวด ก้อนกรวดคือสิ่งที่สำคัญรองลงมา สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตเรา มันจะมีความสำคัญกับเราอยู่ แค่ถ้าเราขาดมันไปก็ไม่ได้ทำให้เราตาย เช่นบ้าน รถ เพื่อน งานอดิเรก หรือว่าการท่องเที่ยว ของพวกนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตเรา ช่วยให้ชีวิตเราตื่นเต้น แล้วก็คอยมาเติมเต็มชีวิตเรา เราควรให้ความสนใจกับก้อนหินก่อนเป็นอันดับแรก แต่ตอนที่เราทำเต็มที่กับก้อนหินเหล่านั้นแล้ว เราก็อาจจะคิดว่าชีวิตเราเนี่ยยุ่งจนไม่มีพื้นที่ให้ทำอะไร แต่อันที่จริงแล้ว เราจะมีพื้นที่เหลือสำหรับก้อนกรวดทั้งหลายที่จะมาเติมเต็มชีวิตเราให้มีคุณค่าครับ เพราะฉะนั้นนอกจากจะโฟกัสที่ก้อนหินแล้วเนี่ยก็อย่าลืมหาเวลามาให้ก้อนกรวดหาก้อนกรวดมาเติมให้ชีวิตเราด้วย ส่วนทรายคืออะไร ทรายคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้มีผลกระทบกับเรามากมาย แล้วก็ไม่ได้สร้างประโยชน์เท่าไหร่เลยด้วย เน้นไปที่การผ่อนคลายและการฆ่าเวลาอย่างเช่นการดูทีวี เล่นมือถือหรือของใช้หรูหราต่างๆ สิ่งนี้เป็นแค่ส่วนเติมเต็มจริงๆ ขาดไปก็ไม่ได้ตายไม่ได้เป็นอะไร สิ่งเหล่านี้ควรจะให้ความสำคัญกับมันเป็นลำดับสุดท้ายฮะ นี่คือตัวแทนของสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตเราครับ ถ้าชีวิตเราเป็นแค่ขวดโหลหนึ่งใบ เราต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกว่าจะใส่อะไรลงไปก่อน ใส่เยอะหรือใส่น้อย ถ้าเราใส่ทรายลงไปจนเต็มแต่แรก เราจะไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับก้อนกรวดหรือว่าก้อนหินเลย เราจะไม่มีเวลาทำสิ่งที่สำคัญในชีวิต เช่น ดูแลสุขภาพ สร้างความสัมพันธ์กับคนที่เรารัก หาประสบการณ์ หรือว่าพัฒนาตัวเองเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นเราต้องจัดลำดับให้ดีครับ โฟกัสที่ก้อนหินก่อน แล้วค่อยไปที่ก้อนกรวด จากนั้นค่อยไปโฟกัสที่ทราย ถ้าเราโฟกัสอย่างถูกต้อง เราจะมีพื้นที่เหลือสำหรับทุกอย่างเสมอครับ เราจะใส่ก้อนหินลงไปได้ เราจะใส่ก้อนกรวดลงไปได้ และเราจะใส่ทรายลงไปได้ โดยที่เราไม่ต้องทิ้งอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว หลังจากนั้นก็มีนักเรียนคนหนึ่งถามว่า ศาสตราจารย์ครับ แล้วเบียร์คืออะไรเหรอครับ ศาสตราจารย์ก็บอกว่าถามได้ดีมาก เบียร์เนี่ยหมายถึง ต่อให้ชีวิตเราจะยุ่งแค่ไหน มันก็ยังพอจะมีพื้นที่เล็กๆสำหรับการผ่อนคลายอย่างเช่นนั่งจิบเบียร์ชิลๆเสมอ <laughs> และนักเรียนทุกคนก็ขำฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดดีมากฮะ และเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยด้วย ใครที่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้หรือว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตั้งใจโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตได้เนี่ย ก็คอมเมนต์เล่ากันมาได้เลยนะฮะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเอง ชอบแนวคิดต่างๆในรูปแบบวิดีโอสั้นๆแบบนี้เนี่ย ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยฮะ Fusion Podcast เดี๋ยวจะมีลงมาให้ฟังกันเรื่อยๆทุกวันอังคารกับพฤหัส ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับทุกคน